จังหวะนี้โอ้โหเป็นของใหญ่ของแรง เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> โอเค
ชื่อ
ไหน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  เดี๋ยวเป็นกล่องกันเป็นกล่อง <laughs> คนไทยนะครับ ติ๊กอยู่ไหนวะ
จังหวะนี้ฮะ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
ตอนนี้อยู่ในมุมก่อนนะฮะจังหวะนี้
ถังขยะ <laughs> ระวังบั
ดูนะฮะ
กล่วง
เฮ้ยเดี๋ยว
ระวังบักล่วง
อุ๊ย
จูว้าว
จังหวะนี้สวัสดีครับสวัสดีคุณ ที่เคารพรักทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมอะไร
Prop Hunt นะครับผม เกมซ่อนแอบ <laughs> เป็นแนวแบบเป็นสิ่งของนะฮะ แล้วก็ให้
ครับผม
หลบคนยิง
ที่ดูแล้วคุณตี มากมากนะฮะ
<laughs> ร้องฟังเสียงร้อง
ฮะหมุนนะฮะหมุนหมุนหมุน โอ้โหด้วย ชอบ
หมุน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  อ้าวชนะ ชนะ ชนะ ป๊อปวินเย่
เอ้าอะไรเนี่ยโอ้ยโคตรกากคนหา
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
จัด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 
<laughs> โฆษณาดาวน์โหลดวิดีโอที่ดีที่สุด
จัดจัด
ตอนนี้ ผมกำลังเป็น ผมเป็น hunter นะครับ ที่จะไปตามล่ากล่อง <laughs> พวกนี้ โอ้ ได้เป็น hunter เดี๋ยว
นี่ใครนี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
คนไทยนะ น้องบอลคนไทย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ตะใครโสดบ้าง
ไปแล้วฮะไปแล้วฮะ
โอ้โห คนเดียว
อุตะอาอาอี สวัสดีครับอยู่กับผมเทพพิทักษ์นะฮะ
<laughs> อยู่แบบเทพพิทักษ์มันต้องอยู่ข้างล่างนะสักตัว
อาอา อี
อ่ะฮะ อยู่ไหนเอ่ย
จูบะจูบะ
อยู่ไหนเอ่ย มันร้องอยู่ไหนกันวะ โอ้ทำตัวแบบนิ่งมาก
อา อาอาฮะ อยู่ได้ปะเอ้าตอนนี้เราอ่านแชทนะฮะ
เอาตายดิเฮ้ย เอาทำไมมันไม่ตายอะ บัก
ไหนวะนะ
ปิง โอเคเอา เชี่ยหลุด อะไรวะ มาแล้ว
ทำไมมันแหลกจังทำไมมันแหลกจังทำไมมันแหลกจังวะทำไมมันแหลกจังวะ
โอ้หลุดเลย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เข้าไปเป็นคาเมล่า
อุ้ย อาล็อกหลุดแล้วนะฮะอาล็อกหลุดแล้ว จังหวะนี้ไปครับไปแล้วเสียงอาจจะดีเลยนะก็ต้องขออภัยฮะ ไปครับจังหวะนี้ โหเสียงโคตรไปช้าเลย
<laughs> คนไทยหรือเปล่า รีบยิงรีบยิง
ทางเฟซมานะ
โอเคมาแล้ว
โหตอนนี้อ่านแชร์
อันนี้คุณไข่หำเกมเมอร์ ตัวไหนอะ อ้าวไข่หำตาย
คนไทยยิงกู
โดนคนไทยฆ่า
ต้องเป็นคนล่าใช่ไหมเนี่ย
เราเป็นคนออกล่า
ว่านี้
เดี๋ยวติดตาม ฟืบทะลุกำแพงไป อยู่ไหนวะ
โอ้ยใคร กล่องอะไรเนี่ย
นี่ใคร
กล่องมึงอยู่ไหน
อ๋อ นี่ไงไอ้คนไทยนะ
มึงทำไมมันเร็วจัง อย่านะมึงอย่าให้กูเห็น
<laughs> ไปแล้วมินเอง ตอนนี้เหลืออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 7 คน 7 ต่อ 3 ผมเป็นส่วนเกิน <laughs> ไหนวะติ๊ก นี่ใช่ไหม มิ้นอันนี้มิ้น
เรียบร้อย มึงอย่า
What the อยู่ไหนวะ
ตอนนี้อาร์ล็อกเป็นคนล่าหรือเป็นคนหาเอ้ยเป็นคน
เป็นคา
ซ่อน
เป็นคาเมล่า เป็นคาเมล่าอยู่ เป็นกล้อง เอาทำไมไม่เห็นไข่หำเกมเมอร์
ฟัก
What the อ้าว
เป็นครับ ไม่ล่า
โอ้โห ดูความปิง มิ้น เอาหลุดอีกแล้ว โอ้สัตว์ โอ้ย ตอนไหนก็จะได้เล่นเนี่ย หลุดดีชิบหาย ดู 1,600 แล้ว โอ้ย มันจะปิงอะไรกันนะกันหนา เดี๋ยว เหี้ยอยู่บนหัวนี่ครับ ด้วยความปิงทำให้คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่าปิงมาก แหลกชิบหาย โอเคไม่เล่นนะฮะสำหรับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ